สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ห้องพักที่โรงพยาบาลนะครับ มาเฝ้าภรรยานะครับ พักฟื้นหลังคลอดนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาให้ดูครับว่าในการมาเฝ้าภรรยา ผมเตรียมอะไรมาเพื่อดูแลตัวเองบ้าง แน่นอนไม่ต้องเซ็ตเลย ถ้าเห็นเป็นสีแดงของผมแหละแน่นอน นี่ฮะบูมคอลลาเจนดูแลตัวเองก่อนเลยนะครับ เพื่อร่างกายที่สดชื่น ดูอ่อนกว่าวัยนะครับ ดูแลกระดูกข้อต่อต่างๆด้วย แล้วก็ริ้วรอยก็จะได้จางลงได้นะครับ นี่ บูมกลูต้าช็อตครับ นี่ผิวจะได้ สวยๆ ไม่แพ้น้องพราว นี่คือตับของบูมกลูต้าช็อตที่เอามาฮะ และแน่นอนขาดไม่ได้เลยสำหรับผมนั่นคือรูมคอฟฟี่ครับ นี่ เป็นคนติดกาแฟอยู่แล้ว อันนี้ 36 in 1 นะครับ นี่เป็นคลิปในการรีวิวง่ายๆเลยให้เห็นว่านี่ของจริงครับ ไม่ต้องเซตอะไรเยอะ นี่รสชาติดีเข้มข้นนะครับ แล้วก็ส่วนประกอบ 36 ชนิด ดีต่อร่างกายทั้งนั้นครับ แล้วก็เผื่อกลางคืนหิวครับ บูมโกโก้พลัสนี่ dark โกโก้เข้มข้นนะฮะฉีกซองเทลงน้ำเขย่ากินได้เลย ได้ทั้งร้อนทั้งเย็นด้วย เหมือนรูมคอฟฟี่เลยฮะ ซึ่งจริงแล้วก็มีรูมไฟเบอรี่ กินไฟเบอรี่ไปแล้วก่อนนอนนะครับ เพื่อขับถ่ายสะดวกแล้วก็ล้างของเสียออกจากร่างกาย อ๋อ แล้วก็มีบูมดีแม็กซ์ด้วย อ่ะ เดี๋ยวหยิบมาให้ดู เดี๋ยวจะหาว่าไม่จริง นี่ครับ ให้เห็นเลย บูมดีแม็กซ์ครับ ลดการหดสั้นลงของเทโลเมียร์พกมา2หลอด นี่คือคร่าวๆครับที่ไม่ได้เอามาในวันนี้ก็จะมีบูมไอซีซึ่งบำรุงดวงตาจากแสงสีฟ้านะครับดวงตาของเราก็มีอยู่คู่เดียวเพราะฉะนั้นต้องบำรุงดีๆนะฮะโอ้จริงๆแล้วส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์ทุกชนิดของบริษัท The Icon Group เป็นส่วนประกอบที่เราคัดสรรมาอย่างดีปลอดภัยได้รับการรับรองและดีจริงได้รับมาตรฐานไม่ฉะนั้นครับเราคงไม่กล้าเอามาพูดแบบนี้ครับว่ามันดีต่อร่างกายจริงๆและถ้าผมพกมาเยอะขนาดนี้ฮะ ชัดเจนเนาะใครอยากได้นะครับใครอยากบำรุงร่างกายดูแลตัวเองครับผลิตภัณฑ์ของบริษัท The Icon Group ครับหาซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยและถ้าใครสนใจอยากเป็นตัวแทนนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับแค่นี้พ่อเมียพ่อลูกละบาย